ทุกคนเราเอามาราดเลยครับนี่ฉ่ำๆย่างกรอบๆเกรียมๆกินคนเดียวมันแบบว่าสไตล์ อ่ะช่วงรอเย็นครับเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ขึ้นก่อนเนาะเดี๋ยวกระทะเราจะไหม้ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับวันนี้เราได้หมูกระทะทุกคนครับต้อนรับลมหนาวไม่ต้อนรับแล้วเพราะว่าเราหนาวกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นเมนูที่อยากจะเอามากินแล้วก็อยากจะแนะนำให้กับทุกคนครับเพราะว่าในช่วงปีใหม่นะครับหมูกระทะเนี่ยมันเป็นเมนูยอดฮิตอากาศหนาวๆได้กินล้อมวงคุยกับเพื่อนๆนะครับได้เจอกันนะครับ แล้วก็กินร้อนๆด้วยเนาะนะครับผม วันนี้ก็เลยแบบว่ามากินเผื่อทุกคนเห็นกี้กินแล้วช่วงปีใหม่ก็จะได้ไปกินตามนะครับแล้วก็นี่เลยผักเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตึงพร้อมกับน้ำจิ้มที่เรากินกันไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็หมูกระทะของเฮงเฮงตัวนี้ทุกคนติดใจกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยครับยิ่งเอามาเป็นสุกี้เนี่ยกี้ชอบมากเดี๋ยววันนี้น้ำซุปนะครับกี้จะทำพิเศษนิดนึงก็คือเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ครับผมไปเป็นแบบว่าสุกี้กินไปเลยจะไม่ใช่น้ำใสๆแต่จะเป็นน้ำสุกี้ไปเลยเนาะน่าจะอร่อยครับเพราะว่าคราวที่แล้วลองเอามากินเอามาราดในน้ำซุปแล้วก็คือแบบว่ามันเข้ากันนะทุกคน ความเข้มข้นความอร่อยอย่างเงี้ยครับไปเดี๋ยวเราไปย่างหมูกระทะของเราวันนี้มีทั้งเบคอนอ๋อวันนี้มีเนื้อมาด้วยนะครับอยากกินเนื้อเป็นเนื้อเสือร้องไห้ไปเดี๋ยวกินกันกับทุกคนนะครับ เนี่ย ตัวน้ำจิ้มของเขาอะครับถึงทุกคนของเฮงเฮงเขาจะข้นๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราเทครึ่งหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวกี้จะเอามาเทลงตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ให้มันมีความเข้มข้นแล้วก็เป็นความแบบว่าน้ำซุปสุกี้ไปเลยครับ รสชาติไม่ต้องพูดถึงคราวที่แล้วเรากินกันไปแล้วคือเข้มข้นถึงใจ อร่อย หอมงามาก มีใครไปสั่งหรือกินหรือยังครับอันนี้ใกล้กี้แนะนำนะเพราะว่ามันได้ทั้งหมูกระทะแล้วก็สุกี้คือมันเข้ากันมากครับ ไปเริ่มย่างกันเลยจ้า โอ้โหมาแล้วครับทุกคนถึงเวลาของเราแล้วเปิดประเดิมด้วยเบคอนกรอบๆเหมือนเดิมครับ เบคอนกรอบๆเหมือนเดิมครับทุกคน จะร้อนไหมเนี่ย เดี๋ยวน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปสุกี้นะครับ เหรอ เอามา เฮ้ยทุกคนทำแบบนี้อร่อย มันทำให้น้ำซุปของเราอ่ะมีรสมีชาติเหมือนเรากินสุกี้แต่ตัวที่เนื้อที่กินอ่ะเป็นเนื้อของหมูกระทะ ฟินที่สุด ทุกคนสามชั้นย่างเกรียมๆกรอบๆเลยครับ วันนี้ถ่ายจากมุมข้างบ้านนะครับไม่ใช่มุมหน้าบ้าน อร่อยมาก ชิ้นนี้สิทุกคน เบคอนยาวๆ จิ้มน้ำจิ้มของเฮงเฮงครับ เป็นเมนูที่กินตอนไหน ก็อร่อย ยิ่งกินหน้าหนาวยิ่งกินกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยยิ่งอร่อยครับปีใหม่นะครับหาหมูกระทะมากินกันนะครับกับเพื่อนๆใครมีน้ำจิ้มที่เด็ดๆแนะนำเลยทุกคนเฮงๆอร่อยมาก เห็นเคี้ยวนานๆไม่ใช่อะไรนะครับเหนียว เนื้อเขาจะมีความสู้ฟันหน่อยแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าความหอมของเนื้อเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่กินเนื้อก็อาจจะบอกว่า อาจจะไม่เข้าใจรสชาติเนี้ยครับ มันเป็นความเหนียวที่แบบว่าเราพร้อมที่จะทนและจะสู้กับมัน โอ้ไฟแรงมาก วันนี้เป็นน้องใหม่ไฟแรง สงสัยเราจะมีความเป็นแบบว่าร้อนแรงรับปีใหม่นะทุกคน ปีใหม่นี้มีแผนไปเที่ยวไหนเม้นบอกกี้ได้นะ อร่อยมาก อุ้ย เบคอนมากเลย เดี๋ยวกี้จะตักมาให้ดูว่ามันมีความเป็นเหมือนน้ำสุกี้อะทุกคน เนี่ย มันไม่เหมือนสิมันคือน้ำสุกี้แหละ นี่เห็นไหมครับเราใส่ไข่ใส่อะไรลงไปมันก็จะเป็นน้ำอย่างเงี้ย แบบ อร่อย เดี๋ยวรอมันหายร้อนแป๊บนึง เรามากินพวกนี้รอ สามชั้น ทุกคนเราเอามาราดเลยครับนี่ฉ่ำๆย่างกรอบๆเกรียมๆกินคนเดียวมันแบบว่าสตาร์ช อ่ะช่วงรอเย็นครับเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ขึ้นก่อนเนาะเดี๋ยวกระทะเราจะไหม้ มาครับทุกคนเรากินรัวๆเลยนะ อร่อยมาก เบคอนอร่อยมาก ไฟแรงไม่มีแผ่วมากเลยวันนี้ คนอยากให้ทุกคนดูชิ้นนี้ เกรียมหน่อยไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ หมูเกรียมหมูดำดีกว่าคนใจดำเนาะ เบคอนแบบไม่เกรียมมากครับ ชื่อ เหมือนแลบลิ้นยาวๆ <laughs> นี่ครับทุกคน เนื้อต่างๆเราราดลงไปทีเดียวเลย ราดของน้ำจิ้มเฮงๆนะครับ อ้ำนะครับ กระทะดำหมดเลย นี่เลยครับทุกคนเบคอนไม่ใช่ถึง3ชั้น2ชิ้นครับ ทุกคนครับอันนี้คือเนื้อของเสือร้องไห้นะเขาจะมีความติดมันแล้วพอมันย่างแห้งๆอะครับอุ้ยมันก็จะมีความแบบว่าแข็งขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้โหฟัน คือส่วนตัวกี้เป็นคนชอบกินเนื้อมากๆเลยนะครับแต่ ไม่รู้ทำไมพอเอามาทำเป็นเนื้อกระทะอย่างเงี้ย มันไม่อร่อยเท่าหมูเนาะ เนื้อต้องกินแบบว่าเป็นสเต็ก หรือไม่ก็กินเป็นแบบว่า ย่าง ย่างจิ้มแจ่วอะไรอย่างเงี้ยครับดีกว่าถ้าเป็นเนื้อกระทะคือบ่ได้ จริงๆเบคอนครับ และ5ครับปิดท้ายในวันนี้ครับหมูกระทะกับน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะของเฮงเฮงครับอร่อย มาก ขอซดน้ำ สุกี้อีกที อร่อย โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนะครับวันนี้ต้องขออภัยในความกระทะดำเนื่องจากไฟแรงมากสงสัยกี้ไปใส่ถ่านชิ้นเล็กๆแล้วพอเผอิญว่าเขาคงติดพร้อมกันวึ่มขึ้นมาเลยนะครับเฮ้ยทุกคนวันนี้อร่อยครับผมเราใช้น้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะของเฮงเฮงเป็นทั้งน้ำจิ้มแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำซุปกี้ว่าแบบเนี้ยอร่อยนะครับได้รสชาติที่แปลกใหม่ไปอีกแบบคือเราไม่ต้องมาผสมแล้วเหมือนเราได้กินสุกี้แต่เราได้กินกับพวกหมูย่างต่างๆเนี่ยเฮ้ยอร่อยทุกคนยังไงลองไปทำกินกันนะครับในช่วงปีใหม่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะสั่งนะครับเดี๋ยวกี้ให้ช่องทางในการสั่งซื้อไว้ตรงนี้เลยนะครับจะได้เอาไปตุนไว้กินปีใหม่กับครอบครัวกับเพื่อนๆเรานะครับในช่วงที่เทศกาลที่กำลังจะถึงนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะครับในช่วงนี้โอเคลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินถ้าชอบคลิปนี้ทำยังไงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ